สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีกุมภ์นะคะ สิบหก กุมภาพันธ์ถึง สิบห้า มีนาคมนะคะ แต่ว่าปล่อยคลิปมาช้าต้องขออภัยนะคะ แต่ว่าไพ่ยิปซีเราดูได้ตลอดอยู่แล้วทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ ดูช่วงไหนก็คือคำทำนายช่วงนั้นแหละนะคะ เดี๋ยวเราไปหยิบไพ่กันก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปไล่ดาวให้ค่ะ คนกุมช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง บรรดาดาวต่างๆไปรวมกระจุกอยู่ที่ภพการเงินของคุณนะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ มีทั้งดาวที่เป็นคู่ศัตรู คู่ธาตุด้วยนะคะ คู่สมพลด้วยนะคะ แต่คู่ศัตรูก็สองดวงเลย ดังนั้นก็เรียกว่าการเงินมาเต็มเลยค่ะ ในรอบคำทำนายนี้ของคุณ แต่มันมีไพ่เตือนอยู่นะ เดี๋ยวจะบอกว่าเตือนอะไรนะคะ รอบนี้นะคะ การเงินมาอื้อเลยนะคะ ไพ่ประจำตัวยังเป็นไพ่การเงินเลยนะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ ช่วงนี้จะนำเงินไปลงทุน ไปเทรดทอง ไปซื้อหุ้นหรือเปล่า สำหรับคนลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์ที่คุณจะนำเงินไปต่อยอดนะคะ และก็ช่วงนี้คนลัคนากุมจะค่อนข้างคิดถึงเรื่องของผลประโยชน์การเงินซะเยอะนะ ดังนั้นนะคะ เรื่องของผลผลประโยชน์การเงินอะไรต่างๆนะคะ เรียกว่าแสวงหาได้แต่อย่ามากเกินไป เพราะว่าถ้ามากเกินไปมันจะเป็นเรื่องของ อุปสรรคปัญหา เพราะว่าดาวศุกร์ที่จรอยู่ที่เรือนการเงินของคุณอยู่กับพระราหูอยู่นะคะ ดังนั้นต้องทำอะไรให้พอดีนะคะ คุณจะแสวงหาโชคลาภเยอะ สำหรับคนลัคนากุมนะคะ เพราะว่าพระราหูเป็นเรื่องของความมัวเมาลุ่มหลงนะคะ ตอนนี้ จรอยู่ที่เรือนการเงินเรียกว่าคนลัคนากุมอะ โฟกัสเรื่องของการหาเงินหาทองเยอะมากๆ ต้องบอกแบบนี้นะคะ แล้วก็คือไพ่ประจำตัวยังเป็นไพ่เหรียญ ไพ่ประกบหน้ายังเป็นไพ่เหรียญนะทุกคน เออ นะคะ ช่วงนี้ตนีทีเหนียวมากนะคะ แล้วก็ มักจะหาโชคลาภ จากเรื่องของการลงทุนนำเงินไปต่อยอดซะเยอะนะ สำหรับคนกุมนะคะ แต่ว่าให้มันพอดี อย่ามากไปอย่าน้อยไปนะคะ เพราะว่าไพ่คำเตือนของคุณเป็นไพ่คิงถือเหรียญ นะคะ มันเป็นสัญลักษณ์ของคนที่ค่อนข้างมีความโลภ คิดการใหญ่หรือว่าทำอะไรเกินตัว อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ใครที่แบบ อ่า ทำอะไรที่มันแบบ ผิดกฎหมายแสวงหาโชคลาภมากเกินไปจนเกินความพอดีก็จะทำให้เกิดเรื่องอุปสรรคปัญหาขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะสำหรับคนกุมนะคะ การเงินในรอบคำทำนายเนี่ยโดดเด่นนะทุกคน เออ เรียกว่าการเงินเด่นค่ะนะคะ จะมีโชคจากในเรื่องของ การลงทุน มีโชคจากในเรื่องสิ่งที่คุณเคยทำมา บางคนบางท่านอาจจะแบบไปเทรดทองไว้นะคะ แล้วทองขึ้นได้กำไรอื้อเลยในช่วงนี้เป็นไปได้นะคะ จริงๆหน้าไพ่นะการเงินดีนะทุกคน แต่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ตามเป้าของคุณ อืม บางคนจะซื้อบ้านไหม บางคนจะเอาเงินไปซื้อรถไหม ไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นตำแหน่งความคิดของคุณนะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะเอาเงินเนี่ยไปซื้อรถ ไปซื้อบ้าน ไปซื้ออสังหาริมทรัพย์นะคะ แต่จิตใจของคุณมันขึ้นเป็นไพ่ ห้าดาบนะคะ มันเหมือนกับบางอย่างยังไม่ได้เป็นไปอย่างที่ใจคุณคิดนะคะ รู้สึกเริ่มท้อแล้ว เออ นะคะ เก็บเงินยังไม่ได้ตามเป้าเลย อะไรประมาณนี้นะคะ แต่จริงๆอ่ะ เงินมันมา มันมาเรื่อยๆนะ แต่มันอาจจะยังไม่ได้ตามเป้าคุณแค่นั้นเองนะคะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าคนลัคนาราศีกุมเนี่ยนะคะ ดาวไปกองอยู่ที่เรือนการเงินเยอะ แต่มันมีทั้งดาวที่เป็นเรื่องของดาวคู่มิตรก็มี ดาวคู่สมพลก็มี คู่ศัตรูก็มี มันจะมีทั้งเงินที่เข้าเงินทั้งออกนะคะสำหรับคนลัคนากุมนะคะ แต่ทีนี้ในช่วงที่ในช่วงนี้แหละนะคะ อยากให้คุณระวังเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะ สำหรับคนกุมเนาะ ระวังสุขภาพนิดนึง เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณไปเจอดาวศัตรู ดาวคู่ศัตรู ดวงแรกคือดาวพุธนะคะ ระวังเรื่องของสุนัขกัดนะ ระวังเรื่องสุนัขกัดด้วยนะคะ ระวังเรื่องของคดีความด้วยนะ ช่วงนี้ทำอะไรต้องอยู่ในเรื่องของกฎหมาย อยู่ในเรื่องของความถูกต้องให้มากนะสำหรับคนลัคนากุมนะคะ เดี๋ยววันที่ สิบสี่ มีนาคมดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะ ไปเจอดาวประจำตัวของคุณ ดาวอาทิตย์ดับเลยคราวนี้นะคะ ดาวอาทิตย์เป็นดาวคนรักคู่ครองของคุณนะทีเนี้ย เออ ระวังสุขภาพคนรักด้วยนะคะ ระวังสุขภาพของตัวเราด้วยนะคะ ตามหน้าไพ่ก็ไม่ค่อยมีปัญหานะ แต่มันมีเกณฑ์ว่าคนรักของคุณเขาจะได้เดินทาง อาจจะไปเดินทางไปสัมมนาไปอบรมอะไรบางอย่างด้วยแหละเนาะ ไพ่เด็กถือไม้เท้าขึ้นนะคะ มีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นในเรื่องของคนรักของเรานะคะ ความรักสถานะคนโสดนะคะ แม่หมอมองว่าคนโสดเนี่ยนะคะ เวลาจะรักใครชอบใคร คุณจะคิดถึงเรื่องของผลประโยชน์มาก่อนนะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าจะชอบคนเนี้ยนะ คุณจะมองว่าเออ หน้าที่การงานโอเคไหม รายได้ทางการเงินเป็นยังไง อะไรประมาณนี้นะคะ จะไปกันรอดไหม จะไปอยู่ด้วยกันแล้วจะต้องกัดก้อนเกลือกินไหม คุณจะคิดแบบนี้เลยนะ สำหรับคนกุมนะคะ คุณจะโฟกัสลักษณะนั้น ไม่ใช่ว่าไป ไม่ ไม่ได้เชิงว่าไปหาผลประโยชน์จากเขา แต่เราจะมองเรื่องของปากท้องมาก่อนอันดับแรกในเรื่องของความสัมพันธ์อะ คือในช่วงนี้นะ มันเป็นการทำนายในช่วงนี้นะคะ เออ คุณจะมองลักษณะนั้นมาก่อนนะคะ แต่ทีนี้นะคะ ของคุณน่ะนะคะ สำหรับคนมีคู่มีแฟนบรรยากาศความรักในช่วงนี้เป็นยังไง ก็ยังโอเคอยู่นะ ยังโอเคอยู่นะนะคะ คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า เป็นคนขี้เล่นนิสัยเหมือนเด็กก็ได้นะคะ ก็ดูแฮปปี้มีความสุขดีนะ แต่ตัวของคุณเนี่ยมันจะแบบ อาจจะไปมองในเรื่องของผลประโยชน์ ในด้านเนี้ย มากกว่านะคะสำหรับคน ลัคนากุมนะคะ ส่วนคนมีคู่มีแฟนนะคะ คนมีคู่มีแฟนก็ดีนะนะคะ ก็ยังถือว่าโอเคนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรถ้าเป็นเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แต่ว่าอาจจะมีเรื่องของ ระยะห่างได้ห่างกันบ้างเป็นบางครั้ง เพราะว่าคนรักอาจจะแบบ ต้องเดินทางไปนู่นมานี่อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ไพ่ที่ควรจะต้องระวังก็คือไพ่ตำแหน่งของบุตรหลานบริวารของคุณนะ ใครที่มีบุตรหลานบริวารให้ระวังสุขภาพของบุตรหลานบริวารเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ดาวปุตตะของคุณก็คือดาวพุธ จรไปเจอพระราหูคู่ศัตรูนะคะ ช่วงนี้บุตรหลานของเราดูแลดีๆนะ เขาอาจจะเจ็บป่วยได้ เจอสุนัขกัดได้นะคะสำหรับคน ที่มีลูกหลานบริวารนะคะ หรือถ้าใครที่แบบอยู่ห่างไกลจากลูกหลานนะคะ คุณจะต้อง โทรคุยกัน โทรหากัน โทรหากันไม่พอ คุณจะต้อง ไปหาเขาด้วย สมมติว่าลูกหลานของคุณไป เรียนไปอยู่หออย่างเงี้ยนะคะ โทรหาตลอดเลย ลูกก็บอกว่าเออสบายดีค่ะแม่ไม่มีอะไรสบายดีค่ะนะคะ คุณอย่าโทรอย่างเดียว ให้คุณไปหาเขาด้วย แล้วหมั่นไปหาเขาบ่อยๆในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าตำแหน่งเนี้ยมันขึ้นเป็นไพ่ห้าถ้วย มันเป็นสัญลักษณ์ของคนที่มีความเศร้าความเสียใจหรือว่าผิดหวังกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางทีอาจจะเป็นซึมเศร้าด้วยนะสำหรับไพ่ห้าถ้วยเนี่ยนะคะ ให้หาเวลาไปหาลูกหลานด้วยนะคะสำหรับคนกุมในช่วงนี้นะคะ ถ้าเขาบอกว่าเขาสบายดีอย่าไปเชื่อ ให้เราไปหาเขาเลย พาเขาไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตา ให้มันสบายใจขึ้น บางทีเขามีเรื่องอึดอัดใจเขาบอกเราไม่ได้ก็มีนะนะคะ ว่าจะเป็นลูกหลานของคุณลูกน้องบริวารของคุณด้วยนะสำหรับคนลัคนากุมนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ ต่อให้ลูกคุณจะโตเท่าไหร่ก็ตาม ต่อให้เขาจะดูเข้มแข็งยังไงก็ตามนะคะ เขาก็ต้องการคนที่อยู่เคียงข้างเขาเสมอนะ ให้กำลังใจกันนะคะสำหรับคนลัคนาราศีตุลเอ่อราศีกุมนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ รอบคำทำนายนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากหรอกแต่โฟกัสที่ลูกหลานนะ สำหรับเรื่องของ อุปสรรคปัญหาให้โฟกัสที่ลูกหลานเป็นหลักเลยนะคะ ในรอบคำทำนายนี้นะคะ ส่วนไพ่ปิดจบของคุณเป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยมันมันก็มีเรื่องดีๆอยู่นะ บางคนได้เงินได้ทองก็มีนะ บางคนอาจจะไปแบบ ไปเรียน เรื่องของคอร์สอะไรบางอย่างเรียนภาษาเรียนศิลปะเรียนอะไรวาดรูปอะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะ สำหรับคนลัคนากุมภ์ในช่วงนี้นะคะอารมณ์ศิลปินนะคะ มีความรู้สึกว่าอยากเรียนรู้ทักษะอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้เหมือนกันนะนะคะแล้วก็ไพ่อนาคตก็ขึ้นดีด้วยนะคะ เป็นไพ่แปดเหรียญนะคะบางอย่างที่คุณแบบลงทุนลงแรงหรือว่าทำมาเนี่ยมันใกล้จะสำเร็จแล้วนะ มันใกล้จะบรรลุแล้วนะคุณอย่าเพิ่งท้อเพราะว่าคุณรู้สึกแบบเริ่มท้อแล้วอย่าเพิ่งท้อมันใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะใจเย็นๆนะคะตอนนี้ดาวพฤหัสเริ่มเดินหน้าแล้วนะคะ องศาเริ่มขยับเดินหน้าแล้ว เดี๋ยวจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเพราะว่าตอนนี้ดาวพฤหัสอยู่ที่ ราศี พฤษภนะคะเป็นเจ้าเรือนในภพพันธุของคุณนะคะ ก็เรียกว่าคนลัคนากุมภ์นะคะคุณสามารถเอาบ้านเอารถเอาที่ดินของคุณ นะคะ ไปทำให้เกิดรายได้ได้นะคะคุณจะมีรายได้จากสิ่งนี้นะคะจะทำให้คุณให้คุณเกิดโชคลาภนะคะยังไงล่ะนะคะอย่างเช่น นะคะมีรถอาจจะเอารถไปขับกงขับแก๊ปทำงานหารายได้พิเศษเสริมอะไรประมาณนะคะหรือใครมีที่ดินก็อาจจะให้เขาเช่าทำนู่นทำนี่นะคะหรือใครมีบ้าน นะคะอยากจะเอาบ้านเป็นที่ทำงานนะคะเป็นออฟฟิศนะคะหรือว่าทำมาค้าขายได้เลยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสยังจรอยู่ที่ภพพันธุอยู่รวมทั้ง คุณแม่ของคุณเนี่ย จะนำโชคลาภมาให้กับคุณนะคะคุณแม่อาจจะแบบ มอบมรดกให้คุณก็ได้เหมือนกันสำหรับคนลัคนาราศีกุมภ์นะคะ พฤหัสในภพที่สี่เป็นดวงปฐมเกณฑ์มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถได้รถได้ที่ดินอสังหานะ จะเป็นประมาณนี้นะคะไม่มีอะไรมากค่ะรอบคำทำนายนี้ให้โฟกัสที่ลูกหลานของคุณบริวารของคุณเป็นหลักนะคะ ดูแลเขาดีๆแค่นั้นเองนะอย่าไปโฟกัสเรื่องของการหาเงินเยอะเกินไป นะคะจนลืมดูแลคนดูแลใส่ใจคนในบ้านนะคะ ต้องบอกคนกุมภ์แบบนี้นะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะส่วนใครที่อยากจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศพลาดหวังจากเรื่องที่ผ่านมานะคะทำวีซ่งวีซ่าไม่ผ่านนะคะอย่าท้อ ให้คุณเรียกว่ามีความตั้งใจเดี๋ยวมันใกล้จะสำเร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวมันจะเห็นแบบแสงสว่างแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดปีหน้าเออเกิดช่วงเนี้ยคุณยังไม่ได้ไปถ้าได้บินช่วงประมาณสักหลังพฤษภาคมไปแล้วนะก็ยังโอเคนะสำหรับคนกุมนะนะคะไปแล้วอาจจะได้โชคได้ลาภเกิดขึ้นด้วยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะดูเป็นแนวทางกันไปนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนวันนี้ขอลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ